นี่ คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงอะ คุณรู้ไหมว่าฉันอุตส่าห์ขับรถส่งอาหารทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเพื่อเอาเงินทุกบาททุกสตางค์มาเลี้ยงคุณน่ะ แต่คุณกลับมานั่งเดทกับผู้หญิงแบบนี้เหรอ ฉันไม่โอเคทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง กลับบ้านกับฉันเดี๋ยวนี้ ไปไม่ต้องพูดเลยแล้ว
เฮ้ยคุณ คุณ เดี๋ยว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  อะไรของคุณเนี่ยคุณลากผมมาทำไม
คุณรู้เปล่าว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นนักต้มตุ๋นนะแค่คุณไปนั่งกินข้าวกับเขาเนี่ยคุณอาจจะเสียเงินตั้งสองสามหมื่นเลยก็ได้
โห โหมากนะคุณ
ไม่เป็นไรอ่ะ มาเอาหมวกฉันมา ฉันขอตัวก่อนละกัน
คุณ
หื
ขับรถดีๆนะ
คุณไม่ต้องมาเตือนฉันหรอกเรื่องขับรถเนี่ยฉันขับมาเป็นปีแล้ว
บาย
อะ จ้ะ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ๊ยช็อกโกแลตฉันหกหมดเลยอะ เพราะเธอเลยนะช็อกโกแลตฉัน เอ้าเบล
แอร์ นี่เธอก็เรียนจบสูงนะแต่ว่าทำไมมาเป็นพนักงานส่งของอะ สภาพจนๆแบบแกเนี่ยฉันคิดค่าเสียหายแค่สองหมื่นแล้วกัน
เฮ้ย ค่าเสียหายอะไรของเธอ นี่เธอมายืนเซลฟี่ขวางทางฉันขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
ถ้าแกไม่ยอมชดใช้ค่าเสียหายฉันจะประจานให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็เห็นหน้าแกเต็มๆไปเลยดีไหมดีไหมดีไหมฮะ
เดี๋ยวนะครับ ไม่ทราบว่ารถคันนี้เป็นของคุณเหรอครับ
น้อย ไม่ใช่ของฉัน แล้วจะเป็นของคุณหรือไง รถฉันเนี่ยมันคล้ายรถคุณมากเลยอะค่ะมีแบบนี้เหมือนกันฉันน่าจะเข้าใจผิดอะ
เลิกโม้ได้ละเบล วันๆนะฉันเห็นเธอเอาแต่เซลฟี่โพสต์อวดเพื่อนแบบเนี้ยมันเรื่องโกหกกันนั่นด้าน
ไอ้ นี่ไม่รู้อะไรอย่าพูดมากได้ไหม ฉันจะบอกอะไรให้นะเร็วๆนี้ฉันจะได้แต่งงานกับเศรษฐีพันล้านอ๋อแล้วก็อาทิตย์นี้ฉันนัดเพื่อนๆกินเลี้ยงนะ แน่จริงก็มาเปิดหูเปิดตาสิ
ฉันไม่ไป
อ๋อก็จริงเพราะว่าคนอย่างแกเนี่ยมันไม่น่ามีใครเอาหรอก
ใครบอกว่าฉันไม่มีใครเอาฉันมีคนเอาเหอะ
ก็ดีงั้นก็พามาด้วยสิ นี่ พี่ดรีมอะรุ่นพี่สมัยเรียนที่แกเคยแอบชอบเขาก็มาด้วยนะ
ไปก็ไป
ดี โอ๊ยรถ
เอ้า แต่ เมื่อกี้นายสุดยอดเลยอะ แค่ไฟแช็กอันเดียวอะก็หลอกเธอได้แล้วอะ เฮ้ยเก่ง เออแป๊บนึงนะ
คุณ รถคันนี้คุณไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นหรอก
ไม่ได้หรอก ฉันทำผิดอ่ะฉันก็ต้องรับผิดชอบดิ
แล้วคุณ อยากให้ผมช่วยอะไรไหม
ช่วยเหรอ
อืม
งั้น คุณช่วยฉันขับรถส่งอาหารได้ปะเพราะถ้าฉันมีเงินเยอะๆแล้วเนี่ยฉันจะเอาเงินไปจ้างผู้ชายไปงานเลี้ยงแล้วก็ จะได้รับผิดชอบรถคันนี้ได้ด้วยไง ได้ไหม
ได้สิ
เอ้ยขอบคุณนะคุณ ลุงคะได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณน่าจะหลังนู้นอะไปเร็ว เร็วคุณเดี๋ยวไม่ทัน
คุณ
เร็ว
คุณ
มือไวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เมื่อก่อนทำอาชีพอะไรหรอ
อ๋อเมื่อก่อนผมเก็บชาช่วยพ่อผมครับผมต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงเขาตลอดเลยครับ
ครอบครัวเขาคงลำบากน่าดูอ่ะเป็นลูกคนจนที่ขยันจริงๆเลย เฮ้ยเอางี้เพื่อเป็นการตอบแทนเนี่ยฉันขอพานายไปเลี้ยงข้าวขาหมูได้ปะ เอ้ยไม่ต้องคิดมากหรอก นี่คุณดูหุ่นของฉันสิ slender ขนาดเนี้ย กินทุกวันยังไม่อ้วนเลย
โอ้จริงด้วย
ไป
อืม ผมซื้อช็อกโกแลตมาให้คุณใหม่อ่ะ
โอ้ยนี่คุณรู้ไหมว่าช็อกโกแลตอันเนี้ยเป็นช็อกโกแลตที่ฉันชอบกินมากอะโอ้ย หวานหอมละมุน กลมกล่อมแบบละลายในปากเลยอะ
โอ้โห คุณ มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมอะ ไม่เคยกินเหรอ น่าสงสารจังเลย ของที่ตัวเองยังไม่กล้ากินแต่กลับเอามาให้ฉันเนี่ยนะ เอางี้ดีกว่า ฉันแกะให้คุณลองชิม อืมลองชิมดู รสชาติเป็นไงบ้าง
หวานมากเลยเหรอ
หวานเหรอ ก็ปกตินะคุณไม่ได้หวานขนาดนั้นซะหน่อย นี่ฉันมาถึงแล้วนะนายถึงไหนแล้วอะ อะไรนะมาไม่ได้ เฮ้ยแต่ ฉันอยู่หน้าประตูแล้วนะทำไมนายมาไม่ได้อะ ฮัลโหล ฮัลโหล
อ่ะนี่แอบ ทำไมมาถึงแล้วยังไม่เข้าไปอีกอะ
นี่ของฝาก
ช็อกโกแลตนี่ก็หน้าตาดีเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่าคนให้ก็ งั้นๆนะ <laughs> เอาแล้วนี่แฟนแกไปไหนอะ
คือเขาไม่ว่างอะ
ไม่ว่าง ฉันว่าไม่น่าใช่ไม่ว่างหรอกแต่สภาพแบบแกเนี่ยไม่น่ามีแฟนมากกว่าเพราะดูจากการแต่งตัวแล้วก็สารรูปแล้วเนี่ย ฉันว่าอยู่ที่เนี่ยแกก็ขายหน้าเปล่าๆอะรีบกลับบ้านไปเถอะ ไปกลับบ้านไป
ผมกับแอร์เนี่ยเรามาด้วยกัน ไปกันเถอะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ดีมากเลยนะคะที่ช่วยแอร์ไว้อะค่ะ
ไม่เป็นไรครับคือตอนสมัยเรียนมหาลัยเนี่ย พี่ปล่อยให้แอร์หลุดมือไปเองแหละแต่ว่าหลังจากเนี้ย พี่สัญญานะว่าพี่จะดูแลแอร์เอง
ไหนๆก็มาครบแล้วเนี่ยงั้นเบลขอเชิญตัวแทนรุ่นพี่ของเราพี่ดรีมเต้นรำเพื่อเป็นการเปิดงานของเราหน่อยนะคะ <laughs> นี่แอแกคิดว่าตัวเองเป็นซินเดอเรลล่าเหรอฮะ
<laughs> นี่แอร์ เธอคิดว่าฉันเนี่ยจะเชิญเธอเต้นรำจริงเหรอ ฉันจะเชิญคู่หมั้นของฉัน เบลนี่ไง
พี่ดีมคะ นี่มันอะไรกันนะคะ
นี่เธอคิดว่าฉันเนี่ยจะเชิญคนจนๆที่มีอาชีพแค่คนส่งของอย่างเธอเหรอวะ บ้าเปล่า
นี่แปลว่า พวกเธอสองคนรวมหัวกันหลอกฉันเหรอ
แอร์แฟนแกจะเป็นใครเนี่ยฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าแกจะมาแย่งคนที่เขามีเจ้าของหรือว่ามีคู่หมั้นอยู่แล้วเนี่ย ฉันว่ามันหน้าด้านว่ะ ทางที่ดีเนี่ย ฉันว่าเธอรีบกลับบ้านเลยดีกว่า เร็ว ฉันบอกให้ออกไปออกไป
ไม่
ฉันบอกให้ออกไปไง
ขอโทษที่มาช้าที่รัก
ขอบคุณนะ
เพราะว่าคนที่ควรออกไปเนี่ยคือพวกคุณมากกว่านะ
<laughs> จะให้พวกเราออกไป อ๋อ จะให้เจ้าของบ้านออกจากบ้านตัวเองเหรอคะ
บ้านคุณเหรอ แต่ทำไม โฉนดเป็นชื่อผมล่ะครับ
เฮ้ย แดเนียล นี่ แกเป็น ลูกชายของเจ้าของบริษัทมาตินคอร์ปอเรชั่นเหรอ
เป็นไปได้ยังไง ลูกชายมาตินคอร์ปอเรชั่น จะมาชอบคนจนๆอย่างนี้แอร์เหรอ
ผมเนี่ย ตามจีบคุณแอร์เขามานานนะ แต่กว่าแอร์เขาจะยอมรับรักผมเนี่ย ใช้เวลานานเหมือนกัน เอฟ เข้ามาได้แล้ว
เฮ้ย พี่เอฟ
ไอ้น้องชายไม่รักดีแกกล้าได้ยังไงมาขโมยกุญแจบ้านมาจากฉันน่ะแถมยังแอบเข้าบ้านคุณแดเนียลอีก
โอ๊ย คุณเนครับทุกอย่างเข้าใจผิดหมดเลยนะครับแอร์ช่วยพูดหน่อยดิคุณเนครับไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ต้องพูดมากไปได้แล้วไป
เดี๋ยวพี่เอฟพี่เอฟเดี๋ยวพี่
อีพี่ดิบแห่งสวย
ยังหน้าด้านอยู่อีกเนาะ
จริงค่ะยังหน้าด้านยืนอยู่อีกเนาะ
คุณอะ
โดนไล่ออกแล้ว
เดี๋ยวนะ ตอนนี้ฉันงงไปหมดแล้วอะทำไมนายถึงรวยได้ขนาดนี้ ไหนตอนแรกนายบอกกับฉันว่าทำอาชีพเก็บใบชากับพ่อที่บ้านไง
ก็ ก็ถูกต้องไงครับ ไร่ชาที่บ้านอะ เป็นผมเอง แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำแล้ว
ทำไมหรอ
ผมขุดเจอบ่อน้ำมัน
ฮะ บ้านนายมีบ่อน้ำมันด้วยหรอ
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฉันจะเป็นลม
เติมพลังให้แล้วนะ